ตอนนี้นะคะเข้าสู่เกมม้าหมุนลุ้นโชคค่ะนะคะให้น้องๆจับจองม้าคนละหนึ่งตัวเลยนะคะอันนี้เป็นม้าผู้ใหญ่พรม
พี่เดียวแจกแจกเลยไหม
ม้าไม่ใหญ่ซีนะคะ ม้าไม่ใหญ่ลีนะคะ
แจกเลยไหม
แจกขวดเปล่าก่อนแจกขวดเปล่าก่อน
ขวดเปล่าค่ะขวดเปล่า
นะคะ น้องๆนะคะจะจับจองม้าคนละตัวนะคะและ
อ่ะคนละหนึ่งขวด เราลองค่ะมารับขวดน้ำนะคะคนละหนึ่งขวดค่ะคนละหนึ่งขวดค่ะมามามา
ในมือนะคะน้องๆจะถือขวดน้ำอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกติกาว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ
มาขวดเปล่าเอาไปแจกกันค่ะ
มีบรรยากาศไปเลย
มาขวดน้ำค่ะขวดน้ำก่อนค่ะอ่าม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 า ขวดน้ำเปล่านะคะขวดน้ำเปล่านะ
คนตกรอบก็กลับบ้านครับผม
อ่ะ มีขวดหนึ่งอ่ะน้องบอล
ครบไหมครบไหม
เก็บได้ไหม
ขึ้นไปแจกเลยได้ไหม
ขวดเปล่าขวดเปล่าอีกขวดหนึ่ง
อีกกี่กินอ่ะ
ตอนนี้คือผมระแวงไปหมดเลยครับ
<laughs>
ม้าตัวเล็กตัวใหญ่นะ
ได้ขวดได้ขวดเปล่าครบนะคะได้ขวดเปล่าครบไหม เดี๋ยวนะคะตอนนี้ทุกคนเริ่มสังเกตแล้วม้าตัวเองมีอะไรหรือเปล่านะคะ
ถืออ่ะ
ม้าตัวเองมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าเริ่มสังเกตแล้ว
ต้าลีโอมาเอาขวด
เริ่มร้อนแล้วจ้า
อ่ะ
เราจะได้รับขวดเปล่าและขวดน้ำดื่มเต็มนะคะ ขวดเปล่าและขวดที่มีน้ำนะคะ
มีใครยังไม่ได้ไหมคะมีใครยังไม่ได้ไหม
คอปเตอร์ยังไม่ได้ขวดเปล่าค่ะ
คอปเตอร์ได้ไหมได้ยัง
แจกเลยแจกเลย ถือขวดน้ำไว้ก่อนนะคะถือขวดน้ำไว้ก่อนพี่ยังไม่บอกกติกานะ
ใครยังไม่ได้คะ มีใครยังไม่ได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
ดูไว้ดี
อ่าตอนนี้ม้าของเราก็เริ่มวิ่งเร็วขึ้นแล้วนะคะ ฟังดีๆนะคะ ให้ทุกคนนะคะเปิดขวดน้ำและเทจากขวดใหญ่สู่ขวดเล็กค่ะ
อ่าเปิดเลยค่ะ
ขวดน้ำขวดใหญ่ไปหาขวดเล็กมากน้อยตามใจชอบมากน้อยตามใจชอบค่ะเออ
เทเลยค่ะเทเล
เทเลยมีเวลาจำกัดนะคะ
ย จะเทมากเทน้อยเทเลยนะคะ
มากน้อยตามใจชอบนะคะ กันเลยเฮียแต่เจ้าของ ตอนนี้นะคะน้องๆกำลังเทขวดน้ำนะคะจากขวดน้ำขวดใหญ่นะคะสู่ขวดน้ำขวดเล็กนะคะตามใจชอบนะคะตามใจชอบนะคะแล้วแต่เลยนะคะจะเทมากเทน้อยนะคะ โอ้โห เราวันนี้เราไม่ได้ขี่ม้าจริงเราขี่ม้าหมุนก็ได้นะคะ <laughs> แทนกันไปก่อนวินเหมือนกันค่ะไม่ต้องห่วงนะคะ วินไหมคะ <laughs> ตกแล้วตกเลยนะคะ <laughs> ตอนนี้แต่ละคนนะคะกำลังเดากติกาอยู่นะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขานะคะ ตอนนี้ นะคะ เอาละค่ะ พร้อมหรือยังคะ ไปเรื่อยๆนะคะสำหรับม้าหมุนไปเรื่อยๆนะคะ เอาละค่ะ
เป็นน้ำใส่กวาดที่ป่ะ
โอ้เปลี่ยนหมดเลยเราจะหยุดม้าภายในสิบ เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งหยุดค่ะ ขอให้จริงเลยค่ะ เท่า <laughs> อ่าส่งพี่โกกิเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกติกากันนะคะว่าขวดน้ำของใครจะผ่านเข้ารอบหรือตกรอบค่ะ
บางคนก็เปียกหมดเลยนี่
เส้นอันขวดออกน้ำเด้อมันเขียนไง
ตอนนี้ใครมากสุดเนาะใครนำเนาะ
ใครมากสุดใครน้อยสุดอ่ะเลี้ยงให้หน่อยได้ไหมเลี้ยงให้หน่อยได้ไหมคะพี่อุ้ย เลี้ยงจากน้อยไปมากให้พี่กี่หน่อยเออ
เอามาหาเสือมา
ตามขวดที่บอสเรียงเป็นหลักนะคะ
อันน้อยน้อยไปหามากน้อยมากน้อย
อ่า
มากค่ะน้อย
หมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เหลือใครคะ
เจนนี่เดี๋ยวเจนนี่
มากไปน้อยมากไปน้อยนะคะเอามารุ้นกันนะคะ เรียงตามลำดับนี้เลยนะเรียงตามลำดับนี้เลยนะคะมาลุ้นกันนะคะ อ่าเราจะเรียงตามลำดับนี้เลยนะคะ
นี่อันนี้เยอะกว่าอีกใช่ไหม
โอเค
สูสีกัน
อ่ะ
อ่าโอเคครับพี่
มาค่ะ ทีนี้กติกาของเราบอสค่ะเชิญค่ะม้าหมุนลุ้นโชค
พร้อมเปิดค่ะ
กติกาของเราว่าไงคะ
ใครที่เหลือน้ำเยอะที่สุด
และ
และน้อยที่สุด
ตกรอบนะคะ
ใครคะใคร
ยึดตามนี้เลยของใครเอ่ย
ยูริ
ยูริและ คอปเตอร์ เชิญยูริข้างหน้าหน่อยค่ะเชิญยูริข้างหน้าหน่อยเชิญคอปเตอร์ข้างหน้าหน่อย
นั่งลงคนตัวนั่งลงนั่งยองยอลงยองยอลงอ่า
เอออ่ะ
อ่ะตกรอบครับสัมภาษณ์สัมภาษณ์
รู้รู้สึกยังไงบ้างคะน้องยูริตกรอบวันนี้
แม่น
หูหูตัววันนี้แล้วตกรอบนี่หูตัว
ฮู้ตัวอยู่ครับ
รู้สึกตั้งไหนครับ
รู้สึก บ่ดีใจครับ
บ่ดีใจในการตกรอบรอบนี้คอปเตอร์รู้สึกไงคะ
อ่าก็รู้สึกดีใจนะครับผม อ่าไม่มีอะไรขอบคุณครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณน้องคอปเตอร์และน้องยูรีนะคะตกรอบ
ตกรอบ